C G N T V.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life ครับ รายการที่นำเราศึกษาพระคำของพระเจ้า วันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับ นำพี่น้องทุกท่านใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด ครับ ในหัวข้อที่บอกว่า อย่าให้หลุดไปได้
อพยพ บทที่ สามสิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด
และพวกเขาใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้มนั้นทำเสื้อตำแหน่งสำหรับใส่เวลาปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน และพวกเขาได้ทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรน ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาทำเสื้อเอโฟดด้วยทองคำ ด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี พวกเขาตีทองแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดเป็นเส้นๆ เพื่อทอเข้ากับด้ายสีฟ้า เข้ากับด้ายสีม่วง เข้ากับด้ายสีแดงเข้ม และเข้ากับผ้าป่านเนื้อดีด้วยฝีมือช่างชำนาญงาน พวกเขาทำแถบติดไว้ที่บ่า เพื่อโยงเอโฟดให้ติดกับริมตอนบนทั้งสองชิ้น สายรัดเอวก็ทออย่างประณีตสำหรับคาดทับเอโฟดนั้น ทำด้วยฝีมืออย่างเดียวกัน และใช้วัสดุอย่างเดียวกับเอโฟด คือทำด้วยทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาเอาโอนิกฝังไว้ในกระเปาะทองคำ ซึ่งมีลวดลายวิจิตรและแกะสลักอย่างแกะตรา เป็นรายชื่อเผ่าของอิสราเอล แล้วเขาติดพลอยนั้นไว้กับเอโฟดบนแถบบ่าเพื่อให้ระลึกถึงเผ่าต่างๆของอิสราเอล ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส เขาทำทับทรวงด้วยฝีมือช่างชำนาญงานเหมือนกับทำเอโฟด คือทำด้วยทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบกลางยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นสองทบด้วยกัน พวกเขาฝังอัญมณีสี่แถวบนทับทรวงนั้นแถวที่หนึ่งฝังคาเนเลียน เพอริโด และมรกต แถวที่สองฝังเทอร์คอย ไพลิน และเพชร แถวที่สามฝังเพทาย โมราและแอมีทิส แถวที่สี่ฝังเบริล โอนิก และแจสเพอร์ อัญมณีทั้งหมดนี้เขาได้ฝังในกระเปาะลวดลายวิจิตรทำด้วยทองคำ อัญมณีทั้งสิบสองอย่างนี้จารึกชื่อแต่ละชื่อของบรรดาบุตรอิสราเอลไว้เหมือนแกะตราตามลำดับสิบสองเผ่า พวกเขาทำสร้อยถักเกลียวด้วยทองคำบริสุทธิ์สำหรับทับทรวง และทำกระเปาะลวดลายวิจิตรสองอันด้วยทองคำ และห่วงทองคำสองห่วง ติดไว้ที่ปลายทั้งสองของทับทรวง เขาทั้งหลายสอดสร้อยทองคำสองสายนั้นในห่วงตรงมุมทับทรวงและปลายสร้อยอีกสองข้างนั้นพวกเขาทำติดกับกระเปาะลวดลายวิจิตรทั้งสองและติดมันไว้ข้างหน้าแถบทั้งสองที่ยึดเอโฟดบนบ่า เขาทั้งหลายทำห่วงทองคำสองห่วงติดที่มุมด้านล่างในทั้งสองข้างของทับทรวงที่ติดกับเอโฟดและเขาทั้งหลายทำห่วงทองคำอีกสองห่วงใส่ไว้ริมเอโฟดด้านหน้าใต้แถบที่ตะเข็บเหนือสายรัดเอวซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตและพวกเขาผูกทับทรวงนั้นติดกับเอโฟดโดยใช้ด้ายถักสีฟ้าร้อยผูกที่ห่วงและให้ทับทรวงทับสายรัดเอวซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตของเอโฟดเพื่อไม่ให้ทับทรวงหลุดไปจากเอโฟดตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส
พระคำของพระเจ้าตอนนี้ครับ พระเจ้าบัญชาหรือมีคำสั่งให้ทำสิ่งหนึ่งนะครับก็คือ ทำเสื้อสำหรับปุโรหิต เป็นเสื้อที่ให้ปุโรหิตเนี่ยได้สวมเพื่อที่จะเข้าไปยังสถานนมัสการของพระเจ้าในการทำพิธีต่างๆนะครับในการถวายเครื่องบูชาในการ เข้าเฝ้าพระเจ้าตามพิธีที่พระเจ้ามอบหมายให้นะครับซึ่ง รายละเอียดเนี่ยนะครับในพระธรรมตอนนี้นะครับจะบอกถึงว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็คนที่ทำเนี่ยใช้เส้นด้ายทำอะไรนะครับแล้วก็มันออกมากลายเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็นำมาซึ่งการถวายเกียรติให้กับพระเจ้าผ่านทางชุดนะชุดเนี่ยมันเป็นชุดที่แหมมันมันประดิษฐ์มาจากความตั้งใจแล้วก็จากความสวยงามของเส้นด้ายของเสื้อผ้าและสิ่งต่างๆที่นำมาประกอบกันแล้วก็เย็บติดเข้าด้วยกันนะครับในเสื้อเนี่ยก็จะมีอยู่สิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างที่มีความสำคัญและสองสิ่งในนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นทับทรวงกับเอโฟด นะครับทับทรวงกับเอโฟดเนี่ยจะถูกเย็บติดกันกับเสื้อนะครับในทับทรวงในเอโฟดเนี่ยนะครับก็จะมีอัญมณีต่างๆที่ติดไว้นะครับสิบสองอันด้วยกันซึ่งหมายถึงอิสราเอลสิบสองเผ่า นะครับนะแล้วก็เมื่อปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยก็จะสวมชุดนี้นะครับแสดงว่าเขากำลังนำอิสราเอลสิบสองเผ่าเนี่ยเข้าเฝ้าพระเจ้า นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าพวกเขาจะต้องเข้าเฝ้าพระองค์นมัสการพระองค์นะครับผ่านทางปุโรหิตที่เข้าไปถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้ในข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าอะไรครับเมื่อเย็บเอโฟดเมื่อเย็บทับทรวงกับเสื้อแล้วเพื่อไม่ให้ทับทรวงนั้นหลุดไปจากเอโฟด แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอิสราเอลทั้งหมดจะต้องติดสนิทกับพระเจ้า นะครับพวกเขาจะต้องเข้ามาใกล้พระเจ้าและไม่มีสิ่งใดที่ทำให้พวกเขาหลุดไปจากพระเจ้า นะครับ ปุโรหิตจะเป็นตัวแทนที่ทำให้อิสราเอลติดสนิทกับพระเจ้า นะเตือนบอกสอนเพื่อให้เขาได้อยู่ในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับ กลับมาสู่ชีวิตคริสเตียนของเราในปัจจุบันเราทุกคนเป็นคริสเตียนนะครับเป็นสถานะสถานภาพหนึ่งของเราก็คือการเป็นปุโรหิตหลวงที่จะต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าที่จะต้องนมัสการพระเจ้าแม้ว่าอาจจะเป็นการนมัสการพระเจ้าส่วนตัวหรือนำพี่น้องสมาชิกเข้านมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับเป็นกลุ่มใหญ่ก็ตามแต่หน้าที่อย่างหนึ่งของคริสเตียนเราก็คือเราจะต้องมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าผ่านทางหลายวิธีครับการเฝ้าเดี่ยวที่เราได้ เฝ้าด้วยกันในวันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งการนมัสการการเข้ากลุ่มการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานเป็นการส่วนตัวของเราเราติดสนิทกับพระเจ้าได้หลายวิธีนะครับการรับใช้พระเจ้าก็เป็นการที่นำเราเข้าสู่การติดสนิทกับพระเจ้าได้เช่นเดียวกันจุดประสงค์ของการที่ทำให้เราติดสนิทกับพระเจ้าคือ เพื่อไม่ให้เราหลุดไปจากพระเจ้า นะครับเหมือนกับเอโฟดที่มันถูกเย็บติดกับชุดนะครับชีวิตของเราก็จะต้องถูกเย็บติดกับพระคำของพระเจ้าเย็บติดกับพระวจนะของพระเจ้าเย็บติดกับพระเจ้าเพื่อไม่ให้เราหลุดไปจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนของเราจะต้องระมัดระวัง ในทุกๆด้าน นะครับอย่าให้สิ่งใดทำให้เราหลุดไปจากพระเจ้า เมื่อเรามีความเชื่อในพระองค์ความเชื่อที่เข้มแข็งในพระเจ้านะครับให้เราติดสนิทกับพระองค์เพื่อเราจะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับเรารู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไร ไม่ได้สักอย่างหนึ่งไหมครับนะเราเราอยากจะได้สิ่งนั้นมาเป็นของของเรานะครับแล้วบางทีเราก็ต้องเอ่อขับรถไปหา <laughs> บางทีเราก็ต้องเอ่อพยายามหาข้อมูลเพื่อจะได้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นมาเป็นของเรานะครับถ้าเปรียบสิ่งนั้นแล้วก็ชีวิตของเราที่ที่จะติดสนิทกับพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับเราแสวงหาสิ่งของ นั้นๆหรือเปล่า นะครับถ้าเราแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับที่เราแสวงหาสิ่งของบางชิ้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยโอ้เราจะต้องเอ่อจะต้อง กระเสือกกระสนนะครับเหมือนกับที่พระธรรมสดุดีได้บอกว่ากวางกระเสือกกระสนหาริมธารน้ำเพื่อมันจะกินนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนของเราก็จะต้องพยายามแสวงหาและก็ติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าแบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นสภาพ ที่สวยงามเป็นภาพที่สวยงามฝ่ายวิญญาณของเรานะครับที่เราได้แสวงหาพระองค์พระเจ้าไม่อยากให้เราหลุดไปจากทางของพระเจ้าพระเยซูจึงบอกกับเราว่าอะไรครับจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าใช่ไหมจงติดตามพระองค์แล้วก็มอบเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้านะครับแล้วก็ติดสนิทกับพระองค์และพระเยซูยังบอกอีกว่า ทางของพระองค์นั้นแม้จะเป็นทางที่แคบและลำบาก แต่ปลายทางนั้นก็สวยงามและเป็นปลายทางที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี นะครับ แต่ตรงกันข้ามทางของโลกนี้ ในขณะที่เราเดินไปก็อาจจะเป็นทางที่สวยงาม แต่ปลายทางนั้นก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก พระเจ้า เตือนเราสอนเราและก็หนุนใจเราว่าให้เราติดสนิทกับพระเจ้า อย่าหลุดไปจากทางของพระองค์ อย่าให้ชีวิตของเราครอบครัวของเรา พี่น้องของเราที่มีความเชื่อในพระเจ้านั้นหลุดออกไปจากทางของพระเจ้า เย็บชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของคุณให้ติดสนิทกับพระเจ้า ติดกับพระวิญญาณสุดของพระองค์ หนุนใจซึ่งกันและกัน และก็เติบโตไปด้วยกัน หวังว่าเราจะไม่ให้อะไรในโลกนี้ทำให้เราหลุดไปจากทางของพระเจ้าได้ และกลับมาพบกันใหม่ครับ กับรายการ Living Life รายการที่เราจะใคร่ครวญพระคำของพระองค์ที่จะไม่ทำให้ชีวิตของเราหลุดไปจากทางของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าที่บิดา ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลาย และก็สิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเรา อย่าให้สิ่งเหล่านั้น ทำให้เราหลุดไปจากทางของพระองค์ ขอพระเจ้าปกป้องทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา ขอพระเจ้าให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปด้วยฤทธิเดช พระคุณกำลังความรักที่มาจากพระองค์ นำพาเราทั้งหลายที่จะ มี จิตวิญญาณที่เข้มแข็งในพระองค์ ทูลขอทุกอย่างเหล่านี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ดูรายการของเราแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้ทั้ง YouTube Facebook นะครับของ CGNtvthai และก็ท่านได้รับพระพรอะไรจากรายการของเรา สามารถแบ่งปันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ